พอท่านนายกจบปุ๊บ คราวนี้เป็นคิวของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์สสบัญชีรายชื่ออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ซึ่ง
บอกว่า Tomorrowland
ตะกี้นี้คุณชัยธวัฒน์นี่ขนาดมาเรียบๆท่านนายกยังบอกพูดแรงใช่ไหม
ซึ่งเป็นผู้จัดเทศกาลดนตรี
ครับ
เจอคุณจุรินทร์เข้าไป
ระดับโลก จะ
โอ้โหแต่ละคำแต่ละวลี
มาจัด
คือทิ่มแทงหนักๆทั้งนั้นนะคะเรียกได้ว่าคุณจุรินทร์เนี่ยโดดเด่นที่สุดในฝั่งฝ่ายค้านเลยนะ
เทศกาลดนตรีที่เมืองไทย
อย่างน้อยก็ในครึ่งวันแรกอ่ะลองมาดูท่านผู้ชม คุณจุรินทร์เนี่ยเริ่มแรกก็มาบอกก่อนเลยว่า จริง ๆ ตั้งแต่ก่อนการเปิดอภิปรายเนี่ยรัฐบาลพยายามจะสร้างกระแสว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายไปทำไม รัฐบาลเข้ามาเนี่ยยังไม่ได้ใช้งบประมาณเลย คุณจุรินทร์บอกว่า นี่มันตีหน้าซื่อกลางแดด แลบลิ้นปลิ้นตา โกหกประชาชน เพราะจนถึงวันนี้ใช้งบประมาณปี 67 ไปแล้ว 43.79% ของวงเงินงบประมาณ เพราะว่าใช้งบไปพลางก่อนไงใช้งบไปพลางก่อนใช้อยู่แล้ว แล้วมาบอกประชาชนว่ายังไม่ได้ใช้งบได้ยังไง แต่แม้รัฐบาลจะใช้งบไปเยอะก็ยังสอบตก เพราะมัวแต่ใช้การตลาดนำการบริหาร สร้างภาพ แต่ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วันๆมีแต่อีเวนต์เช้าสายบ่ายเย็นก็อีเวนต์จนคนไทยสำลักอีเวนต์แล้วก็พูดถึงการบินไปต่างประเทศของท่านนายกค่ะ นี่บินไปทำการตลาดหรือบินไปทำการตลก ท่านบอกท่านเป็น salesman salesman น่ะท่านปิดการขายได้บ้างหรือยัง close sale ได้บ้างหรือยัง หรือมีแต่สัญญาจะซื้อจะขายอย่างเดียว แล้วก็เปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบสัตว์สองตัวที่บินเหมือนกันแล้วขึ้นสไลด์นี้ บอกว่าอยากเห็นท่านนายกบินเหมือนเหยี่ยว เหยี่ยวเนี่ยบินไม่บ่อย แต่บินทีนึงมันต้องได้เหยื่อ ไม่อยากจะเห็นนายกรัฐมนตรีบินเหมือนแมลงวันบินไปเรื่อยๆ
ก่อนมีการเสนอญัตติ รัฐบาลพยายามที่จะสร้างกระแส ว่าจะอภิปรายไปทำไม ยังไม่ได้ใช้งบสักบาท ผมบอกเลยครับ ว่านี่มันตีหน้าซื่อกลางแดดชัดๆเนี่ย สำนักงบประมาณเขาจึงจัดสรรงบประมาณปี 67 ให้รัฐบาลใช้ไปพลางก่อน ไม่ใช่น้อยๆนะครับ 1.837 ล้านล้านบาท ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมารัฐบาลนี้ใช้ไปแล้ว 43.79 ตัวเลขกลมๆใช้ไปแล้ว 44% ของวงเงินงบประมาณปี 67 ทั้งหมด เพราะฉะนั้นที่บอกว่ายังไม่ได้ใช้งบสักบาทนี่แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกประชาชนชัดๆเลยครับขออภัยที่ต้องใช้คำนี้ ผมจึงบอกว่าพรบงบยังไม่ออก ถ้าจะโกงก็โกงได้ไงครับ เพราะรัฐบาลชุดนี้มัวแต่ใช้การตลาดนำการบริหารเอาแต่สร้างภาพแต่หลังภาพทุกวงการลงมติเกือบเป็นเอกฉันท์ว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน วันๆมีแต่อีเวนต์ เช้าอีเวนต์ สายอีเวนต์ เที่ยงอีเวนต์เย็นอีเวนต์ดึกดึกยังอีเวนต์ จนกระทั่งคนไทยสำลักอีเวนต์เป็นนายก180 วันไปอยู่เมืองนอกซะ52 วัน มีคนถามว่าบินไปทำการตลาดหรือทำการตลกอยู่เมืองไทย ก่อนขึ้นเครื่องบินประกาศลั่นโลก เศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤต แต่พอลงเครื่องถึงเมืองนอกไปเที่ยวเชิญเข้ามาลงทุนในประเทศ มหาเศรษฐีโลกที่ไหนครับ ที่จะป่วยถึงขั้นเอาเงินเป็นแสนล้านมาลงทุนในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังวิกฤต นายกรัฐมนตรีพยายามแสดงบทบาทเซลแมน ดีแล้วครับ ผมไม่มีอะไรไปคัดค้านท่านแต่คำถามคือ ในฐานะเซลแมนประเทศ close sale ได้มั่งหรือยัง ปิดการขายได้มั่งหรือยังหรือมีแต่สัญญาจะซื้อจะขายกับดอกไม้สายลมกลับถึงเมืองไทยคนรู้ทันเขาถึงบอกว่าแค่เอาฝันมาฝาก คนไทย เขาอยากได้ของจริงมากกว่าการตลาด อะไรที่ยังไม่ใช่ ยังไม่ต้องตีปี๊บก็ได้ มันเสียเหลี่ยม และ คนไทยก็ไม่ได้กินแกลบ พูดอะไรที่มันยังไม่ใช่เขาจับได้ คนไทย อยากเห็นนายกรัฐมนตรีของเขา บินเหมือนเหยี่ยวมากกว่าแมลงวัน ที่บินทั้งวันแต่ไม่ได้อะไรนอกจากได้สร้างภาพว่าบินโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย แต่เหยี่ยว บินทีไร ไม่พลาดเป้า เพราะเหยี่ยวไม่ทำการตลาด
ภาพที่เมื่อกี้นี้อะค่ะที่ท่านผู้ชมดูเนี่ยหลายคนสงสัยว่าคุณจุรินทร์วาดเองหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้นะคะ อย่างที่ทราบกันว่าคุณจุรินทร์เนี่ยก่อนจะมาเป็นนักการเมืองเป็นนักเขียนการ์ตูนการเมืองมาก่อน ปรากฏคุณจุรินทร์บอกกับทีมข่าวการเมืองค่ะ ว่าเป็นภาพในอินเทอร์เน็ตที่คุณจุรินทร์เอามาแต่งเพิ่มให้สวยงาม <laughs> ทำเองเหมือนกันบางส่วนนะคะ ทีนี้กลับมาที่การอภิปรายต่อ คุณจุรินทร์อภิปรายไปถึงกรณีของอดีตนายกทักษิณชินวัตรคือเอาเป็นว่ารู้กันนะเพราะว่าไม่ได้มีการเอ่ยชื่อนะคะ แต่ว่าฟังจากเรื่องราวอะนะคะ คุณจุรินทร์บอกว่ารัฐบาลก้าวไม่พ้นคนชอบอวดบารมี ซึ่งกรณีนี้จะทำให้รัฐบาลมีปัญหาทางการเมืองตลอดไป แล้วอย่าไปโทษคนอื่นนะ ว่าทำไมก้าวไม่พ้นคนนี้สักที เพราะคนแรกที่ก้าวไม่พ้นก็คือนายกเอง นั่งรถประจำตำแหน่งไปสโลว์ซบถึงบ้าน แล้วก็ขึ้นภาพนี้ประกอบการอภิปราย เท่านั้นล่ะค่ะ สสพรรคเพื่อไทยคุณชัยวัฒนาตินรัตน์ก็ประท้วงบอกว่าภาพบุคคลภายนอก ประธานวันนอบอก ไม่นะคุณจุรินทร์ก็ยังอยู่ในประเด็น คุณรังสิมันต์โรมพรรคก้าวไกลก็ประท้วงประธาน บอกประธานปล่อยให้มีการเข้าใจผิดได้ยังไงครับ ว่าคุณเศรษฐาเป็นบุคคลภายนอก เพราะคุณจุรินทร์ไม่ได้ขึ้นภาพคนอื่น ขึ้นภาพคุณเศรษฐา
ตราบใดที่รัฐบาลนี้ ยังก้าวไม่พ้นคนชอบอวดบารมี รัฐบาลนี้จะมีปัญหาทางการเมืองตลอดไป และขอความกรุณา คนในรัฐบาลอย่าไปโทษคนอื่น ว่าทำไมก้าวไม่พ้นบุคคลคนนี้เสียที ผมเรียนเลยครับ ที่ก้าวไม่พ้นเพราะคนแรก ที่ก้าวไม่พ้นคือนายกรัฐมนตรีหัวหน้าฝ่ายบริหารของประเทศไทย ทำไมผมเรียนว่าก้าวไม่พ้น ท่านนายกไปดูสิครับ วันแรกที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ท่านนายกถึงขั้นลงทุนนั่งรถประจำตำแหน่ง ไปสโลซบ ถึงบ้าน แถมออกมา ให้สัมภาษณ์แถลงด้วยว่ายินดีเปิดโอกาสให้รัฐมนตรีไปเยี่ยมคารวะได้
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมยืนขึ้นยกมือพ้นศีรษะ
ประท้วงนะครับจะครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับ เป็นภาพของบุคคลภายนอกชัดเจน ผมไม่นึกไม่ฝันว่า คนระดับอดีตรองนายกหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่ง จะไม่เคารพข้อบังคับการประชุม
ผมในฐานะประธานได้วินิจฉัยว่ายังไม่เกินข้อบังคับเชิญคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ต่อครับ
ท่านประธานครับนิดเดียวครับอย่าเอาภาพบุคคลภายนอกมาโชว์ฉายอีกครับ
ท่านประธานครับ
ครับครับต้องระวังด้วยนะครับคุณจุรินทร์
ท่านประธานครับภาพเนี่ยครับผมเชื่อว่าท่านผู้ประท้วงเนี่ยคงจะสำคัญผิด
มันผิดข้อบังคับครับ
ครับ
ท่านผู้ประท้วงรู้ขนาดว่าผู้อภิปรายจะอภิปรายไปเป็นประเด็นไหนแต่ท่านนายกของพรรคตัวเองท่านยังจำไม่ได้
ครับก็
นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณจุรินทร์ก็อภิปรายต่อค่ะ บอกว่าตอนนี้มันมีปัญหานายกหลายคน ไม่ใช่แค่นายกนิด แต่ยังมีนายกใหญ่แล้วก็นายกเล็ก ส่วนรัฐมนตรีก็มีแต่รัฐมนตรีไร้ประสิทธิภาพ รวมไปถึงรัฐมนตรีคลังที่เป็นรัฐมนตรีโลกเซ็ง
ปัญหานายกหลายคนครับ บางคนบอกแค่วาทกรรมมันสะท้อนความไม่เชื่อมั่น และสะท้อนการด้อยค่านายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญคนเกิดความเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มีคนเดียว ไม่ได้มีแค่นายกนิดยังมีนายกใหญ่แล้วก็ยังมีนายกเล็กทำให้เกิดอำนาจซ้อนอำนาจ ทำให้รัฐบาลนี้กลายเป็นรัฐบาลหุ่น นายกรัฐมนตรีจึงหงุดหงิดทุกครั้งครับ เกือบจะเรียกว่าทุกครั้งที่ถูกถามเรื่องนี้ เพราะมันเป็นคำถามดิสเครดิตนายกรัฐมนตรีโดยตรง และการใช้อำนาจที่ไม่รู้ใครใหญ่กันแน่ในรัฐบาล รัฐบาลนี้เต็มไปด้วยรัฐมนตรีไร้ประสิทธิภาพ รัฐมนตรีชุดนี้จึงมีทั้งรัฐมนตรีที่โลกลืม รัฐมนตรีผิดฝาผิดตัว รัฐมนตรีต่างตอบแทน รัฐมนตรีทำการเฉพาะกิจ แล้วก็รัฐมนตรีที่โลกเซ็ง ไม่ได้อคติส่วนตัวหรอกครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จ้องแต่จะแยกเขี้ยวใส่ผู้ว่าแบงค์ชาติ แต่งานในหน้าที่ท่านกลับไปดูสิครับ ผมถึงขอฝากท่านนายกครับ ปรับครม.เที่ยวนี้ ช่วย ดูแลรัฐมนตรีที่โลกเซ็งด้วยครับ
คุณจุรินทร์อภิปรายต่ออีกค่ะเรื่องกระบวนการยุติธรรมโดยบอกว่าปัญหาใหญ่ที่สร้างความเสื่อมให้กับรัฐบาลมากที่สุดเซาะกร่อนบ่อนทำลายมากที่สุดก็คือความยุติธรรม2มาตรฐานสร้างนักโทษพันใหม่ที่แม้แต่เทวดายังยอมให้ใช้ชื่อมีคุกทิพย์ปลอกคอทิพย์เลี้ยงหลานทิพย์สำนึกทิพย์
ใหญ่ที่สุด ที่รัฐบาลนี้ต้องแก้สร้างความเสื่อมให้กับรัฐบาลมากที่สุด และผมกราบเรียนเลยครับเซาะกร่อนบ่อนทำลายรัฐบาลนี้มากที่สุดการสร้างยุติธรรมสองมาตรฐานเป็นผลงานชิ้นเดียวที่รัฐบาลนี้ทำได้เร็วที่สุด สำเร็จเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากที่สุด และ ตรงนี้แหละครับที่เป็นคำตอบว่ารัฐบาลนี้เพื่อใครนั่นคือ การสร้างนักโทษพันใหม่ ที่แม้แต่เทวดายังต้องยอมไม่ใช้ชื่อนับตั้งแต่คุกทิพย์ ปลอกคอทิพย์ เลี้ยงหลานทิพย์ สำนึกทิพย์ ไปจนกระทั่งถึงได้คืบเอาศอก ได้ศอกจะเอาวาซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นเป็นใจผมเชื่อครับว่าแต่ท่านนายกเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ก็ใครคือผู้บังคับใช้กฎหมายครับถ้าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีกับพวก นายกตั้งใจจะอยู่4 ปี ถ้าอยู่เพื่อทำความดีไม่มีใครว่าครับ แต่ถ้าอยู่เพื่อทำความชั่วร้ายให้แผ่นดิน ปีเดียวก็ไม่ควรจะอยู่ขอขีดเส้นใต้ คนไทยไม่อยากเห็นรัฐบาลนี้ก่อกรรมเพิ่มครับ
ช่วงท้ายคุณจุรินทร์ก็ตั้งคำถาม 3 ข้อขอให้นายกตอบด้วยตัวเองค่ะคำถามแรกนโยบายคุกทิพย์โมเดลจะใช้อีกไหมคำถามที่ 2 ระเบียบใหม่เกี่ยวกับการคุมขังนอกเรือนจำจะรวมคดีทุจริตและความผิดตามมาตรา 157 หรือเปล่ารวมไปถึงเรื่องนิรโทษกรรมจะรวมคดีทุจริตและคดี 157 หรือเปล่าถ้าใช่เท่ากับรัฐบาลสนับสนุนการทุจริตเชิงกลับโดยมีนักโทษเทวดาตัวใหม่
ขอใช้โอกาสตรงนี้ ถามนายกรัฐมนตรี3ข้อ และขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยตอบด้วยตนเองด้วยครับนายกรัฐมนตรีมีนโยบายจะปล่อยให้เกิดการนำคุกทิพย์โมเดล ที่ทำลายหลักนิติธรรมยับเยินมาใช้ซ้ำสองอยู่ไหมครับระเบียบใหม่ที่กระทรวงยุติธรรมกำลังจะเข็นออกมาการกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกคุมขังนอกเรือนจำ หรือแปลง่ายๆ ไปติดคุกที่บ้านได้ระเบียบที่จะเปิดโอกาสให้ไปติดคุกที่บ้านได้จะรวมคดีทุจริตรวมคดีมาตรา 157 ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบให้ไปติดคุกที่บ้านแทนเรือนจำได้ด้วยหรือไม่ เพื่อส่งสัญญาณเตือนนายกรัฐมนตรีและพวกพ้องครับ ว่าอย่าคิดได้คืบเอาศอก เพราะในอดีตเคยมีคนพังเพราะไม่รู้จักพอมาแล้วมีผู้ไปยื่นร้องต่อองค์กรต่างๆเฉพาะกรณี นักโทษเทวดารวมแล้ว 24 เรื่องสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและพวกได้ทำกับหลักนิติธรรมของประเทศไว้ จะเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ระเบิดใส่ตัวเองในอนาคต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บันดาลให้ทุกท่าน ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วกันด้วยเถิด ขอบคุณครับท่านประธานครับ
เป็นไงคะ <laughs> คุณจุรินทร์
วันนี้หลายคนบอกว่าเป็นดาว
เป็นคนแรกของประชาธิปัตย์เลยนะคะที่ขึ้น